ตกลงมันคืออะไร
ดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
มันเป็นครีมหรือว่าน้ำแข็งใส
คลิปนี้อากาศร้อนสุดๆก็เลยมาละมุนเหมือนเดิมนะคะ
ใส แข็งใสเกล็ดหิมะ ฝอยอ่ะ
ละมุนทะเลเดือดนะคะ
แข็งใส
มากับเพื่อนร่วมงานนะคะ <laughs> มาทานไอติม
ช็อกโกแลตเย็น
มันคือบิงซูชาเขียวนะคะ อ่ะเทเลยเทเลย
ชิมได้ยัง เทแล้วค่ะอาเทอาเท
เท ตัวเองเทเลย เออ ป๊าด น่าทานมากๆค่ะ
ระวัง
<laughs>
เอาคนในมือเอาคนบ้านนอกมากินแบบนี้
ค่อยๆเท
ไม่เจาะไม่เจาะรู
กินก่อน
อื้อหือเป็นท่าเทที่เดินที่สุดค่ะ
ให้มันก่อน
อืม เดินตรงกลางเอ้า ชิมได้ยัง
เอาแค่ครึ่งเดียวเองบ่
อุ้ยเทอะไรมันล้นแล้วอ่ะชิมชิม
ก็ล้นดิ
อ๋อ
ก่อนอ่ะชิม อืมไม่ไม่หวาน
ฝอยสีครีม
เป็น
อืม รีวิวนะคะ เป็นไงบ้างคะ รสชาติ
อร่อย
หวานไหม
กลมกล่อม
หวานไหม
หวานพอดี
หวานพอดีไม่หวานมากเนาะ เหมาะกับคน
ใช่
หวานน้อย
ที่รัก
ร่างกายสุขภาพ
รักษาสุขภาพทานได้นะคะ
ใช่
เย็นๆนะคะมาได้เลยนะคะละมุน
เย็นเย็นชื่นใจ
ต่างกับพอดีเลยนะ
ละมุนทะเลเดือด
สุดยอด
มันมีเราทา
อ่า
จะเอานี่
คู่รักเขาทานด้วยนะคะ มีคู่รักมาด้วยนะคะวันนี้
เนี่ยขอ ขอเขาหรือยังเนี่ยขอเขาถ่าย
เมื่อก่อนไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ว่า
ป้านาทางบ้าน
ถึงขั้นต้องกินชาโคแล้วเหรอ
อันนี้ก็ช็อกโกแลตนะคะ แก้วละห้าสิบบาทเองค่ะ อร่อยค่ะ
เขาใส่อะไรบ้าง
อร่อยกลมกล่อม
คือ
จะบอกว่าบิงซู
เนี่ยตอนเนี้ย
ร้อยเก้าสิบเองนะคะ ทุกคนไม่แพงนะคะ แต่ต้องมากินกันหลายๆคนนะคะ
หมายถึงว่ามันดูเหมือนได้เยอะไง
มันจะได้โอเค
ลองพื้น
อร่อยด้วยกันนะ ด้วยสเต็ก หมูสเต็กกับมัตตบะนะคะ ทุกคน อ่า
ภาษา
หมูสเต๊ะอาอาจาดนะคะ เราต้องกินกับอาจาดนะคะ เครื่องเคียง ชิมไม่อันนี้เลย ชิมไม่ติดเลยอ่ะ
เป็นเด็กชอบพริก
หมูสะเต๊ะก็กลมกล่อมมากค่ะ
อย่าทำหนูนะ
อาจาด อาจาดแล้วก็น้ำจิ้มนะ
มันที่กิจกรรม
ก็
หกโมงเหมือนเดิม หกโมง จะถึงแล้วเนี่ยจะถึงแล้วนะ
ตลกอะ ก็น่าสงสารเขานะตลกมากกว่า
เนี่ยค่ะนะคะมัตตบะ มัตตบะ
โอนจ้ะ โอ้มีคนเตรียมมาพร้อมแล้ว
สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้
ทิต พี่สาธิตอะคือรู้จัก
ชิมมัตตบะนะคะนี่
คุณ
มัตตบะก็แป้งโรตีนะคะ
คุณหมอ คุณหมอค่ะทัศนะมาก
มันเป็นไส้เนื้อ
กิน กินกับซุป
มันจืดนะ
ซุปเนื้อเขาอ่ะ
เพื่อนนี่นำมาซีบิงซู
โปรตีนมีไส้ไก่ไส้ไก่
หืม
นำมาซีบิงซูอันเนี้ย
สงสารเขานะตลกมากกว่า
เนี่ยค่ะนะคะมัตตบะ มัตตบะ
โอนจ้ะ โอ้มีคนเตรียมมาพร้อมแล้ว
สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ได้
ร้านกระจก ชื่อร้านอะไร
มัตตบะก็จะ
ร้านกระจกอ่ะ
แห้งๆหน่อยนะคะแต่ก็อร่อยค่ะ
ปาก ร้านกระจก
บ๊ายบายค่ะ
คือว่าให้กินเยอะๆไว้
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ติดตามไว้ด้วยว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร บ๊ายบาย
สอน